สวัสดีครับคุณผู้ชมผมชายพรหมหนูจากเว็บไซต์ a u t o p r e v i e w n e w c o m สวัสดีครับคุณผู้ชมผมกรังสรรองภูจากเว็บไซต์ inmarketingnews.com คุณผู้ชมครับถ้าพูดถึงรถยนต์อนเนกประสงค์ในกลุ่ม SUV และรถอนเนกประสงค์ในกลุ่ม Crossover นั้นปัจจุบันนั้นมีการเติบโตเป็นอย่างมากวันนี้ผมกับพี่โย่งได้มีโอกาสขับรถยนต์ To โย ta ยาร c ค o s s หลังจากเปิดตัวไปประมาณ5 6เดือนที่ผ่านมาแล้วก็พบว่า Toyota ยาริคร s s นั้นมีความอนเนกประสงค์ แล้วก็มีความน่าใช้สูงมากครับคุณผู้ชมครับครับจากที่เราทดลองขับมาตลอดระยะเวลา3-4วันเนี่ยเราจะเห็นว่า Toyota ายาริสคอ s s ตัวนี้มีความโดดเด่นอยู่หลายด้านนะครับ,รบเพราะฉะนั้นเราอยากให้คุณผู้ชมเนี่ยติดตามพวกเรามาดูว่าเขามีอะไรที่จะเป็นจุดเด่นที่จะตอบโจทย์การใช้งานผู้บริโภคซึ่งรถที่อยู่ในพิกัดเดียวกับ Toyota ายาริสคอร s นั้นประกอบไปด้วยคุนไดเกรตาฮอนด้าวบลูอาร์วีจี n นิสันคิกรวมไปถึง m a สด้า x 3ดูดีไซน์ด้านหน้าของ Toyota y a าริ c r o อสครับคุณผู้ชมไฟหน้าของโตโยต้า a r ริ c r o อสก็เป็น LED ทั้งระบบเลยถัดมาบริเวณนี้ก็เป็นดีไซน์ของประจังหน้าด้านล่างของประจังหน้าคุณผู้ชมจะเห็นได้ว่านี่คือกล้องมองรอบคันของ Toyota ายาริ c ครอสครับคุณผู้ชมครับ ดีไซน์ของกระจังหน้าก็ดูแตกต่างจากรุ่นอื่นๆนะครับคุณผู้ชมถัดลงมาด้านล่างของไฟใหญ่ไฟหน้าของยาริสครัสก็เป็นไฟตัดหมอกนะครับซึ่งก็เป็น LED บริเวณด้านนี้ก็เป็นเซ็นเซอร์นะครับคุณผู้ชมซึ่งดีไซน์ด้านหน้านั้นก็ดูดุดัน ตามสไตล์รถ SUV นะครับคุณผู้ชมครับสีสันของรถรุ่นนี้เป็นสีน้ําเงินนะครับพี่โย่ครับเป็นสีน้ําเงินฮะนอกจากนั้นนะครับชายด้านล่างนี้ยังมีอุปกรณ์ตกแต่งพิเศษนะครับเป็นอุปกรณ์ตกแต่งเป็นลิ้นด้านล่างเป็นสีอ่เป็นโครเมียมนะครับซึ่งตัวเนี้ยอ่าได้ตกแต่งเป็นอุปกรณ์ตกแต่งพิเศษของทางโต้ตาเขาแต่งเสร็จมาจากโรงงานนะครับเพื่อเพิ่มความเป็นสปอร์ต ให้กับเจ้ายาริสคอ s สยาริสคอสตัวนี้อย่าลืมนะครับว่าเป็นตัวท็อปนะฮะเป็นรุ่นยาริส H.E.V. นะครับลักชัวรี่พรีเมียมนะครับคือตัวท็อปของรุ่นนะครับเพราะฉะนั้นอุปกรณ์ตกแต่งต่างๆเนี่ยจึงจัดมาเต็มลำเลยนะครับนะฮะอุปกรณ์พรีเมียมเนี่ยก็จะมีทั้งรอบคันเลยนะครับชายไปดูทางหน้านู้นก็จะเหมือนกันนะครับก็จะมีกันกาบกันชนกาบด้านล่างเนี่ย ก็จะเป็นพรีเมียมเหมือนกันนะครับไล่ยาวไปจนถึงด้านหลังนะครับนะฮะดีไซน์ล้อแม็กนะครับยาริครอสก็เป็นขนาดล้อ18นิ้วนะครับนะครับอันนี้มายางที่มาจากโรงงานนะเป็นโยโกฮาม่านะครับ215 5 5ึ่นะครับล้อแม็กเนี่ยเป็นล้อแม็กทูโทนนะครับสีทูโทนสีเงินกับสลับสีดำนะครับแล้วก็มีซุ้มล้อสีดำนะครับเพื่อ เพื่อเพิ่มความสวยงามให้กับเจ้ายาริสคอร์คันนี้นะครับถัดขึ้นมาด้านบนนี้นะครับก็เป็นโลโก้นะครับ H-E-V ก็คือรถรุ่นนี้เป็นรถไฮบริด Hybrid นะครับเครื่องยนต์ทำงานกับระบบไฟฟ้านะครับมาพร้อมดิสเบรดทั้ง4ล้อเลยครับขณะที่ด้านข้างก็อ,อย่างที่บอกครับชายด้านล่างของเขาก็เป็นแบบพลาสติกดำด้านนะครับ เนื่องจากว่าบริเวณด้านนี้อาจจะขูดขีดได้ง่ายก็ทำให้การดูแลรักษาก็ง่ายไปด้วยถัดมาตรงบริเวณกระจกมองหลังของยาวิครอสก็มีไฟเลี้ยวแล้วก็บริเวณนี้ก็มีกล้อ,องมองรอบคันครับมีกล้องแล้วก็เป็นไฟเวลคัมนะครับเวลาเราเปิดประตูกลางคืนเนี่ยไฟตัวนี้ก็จะส่องลงไปพื้นด้านล่างเพื่อใหเอ้เพิ่มความสะดวกให้กับ เจ้าของรถนะครับแล้วก็เถิดไปทางด้าน,านาหลังอีกนิดนึงนะครับบริเวณบนหลังคาก็เป็นกระจกนะครับคุณผู้ชมครับครับรถรุ่นนี้เป็นรถหลังคากระจกนะครับชายแต่เป็นกระจกที่เ,เปิดไม่ได้แต่เปิดม่านบังแดดด้านในได้นะครับเป็นหลังคาพาราลมิกรูปนะครับแล้วก็เป็นสาวาศวิทยุดดีไซน์เป็นครีบฉลาม บริเวณน,นี้ก็เป็นแร็คดีไซน์รวมๆด้านข้างของโตโยต้ายาริคราสก็ดูสวยงามลงตัวดีนะครับคุณผู้ชมครับไปดูด้านท้ายของยาริครอสกันหน่อยดูดีไซน์ปฟท้ายก็เป็น LED นะครับคุณผู้ชมครับ มีสัญ,ญลักษณ์ไฮบริดมีที่ปัดน้ำฝนหลังมาให้ด้วยอย่าริคอรอสครับรเพื่อนเ่ครับบริเวณกันชนด้านล่างก็มีเซ็นเซอร์2จุดนอกจากนี้บริเวณด้านล่างของโลโก้นี้ก็มีกล้องมองหลังด้วยนะครับซึ่งกล้องนี้ก็จะส่งเข้าไปที่จอมอนิเตอร์ด้านใน ภาพรวมดีไซน์ก็ดูสวยงามลงตัวดีประตูท้ายของยาริทครอสคุณผู้ชมซึ่งมีระบบเปิดปิดด้วยไฟฟ้าด้วยนะครับคุณผู้ชมครับการทำงานก็ลุ่มลวนนี่บริเวณด้านหลังกว้างมากครับเรามาดูที่เก็บสัมาระด้านหลังดูนะครับซึ่งมีขนาดกว้างมากนะครับซึ่งเป็นต้นแบบฉบับของ รถ c r o s s o v e r SUV นะครับเห็นไหมตรงนี้เป็นที่ม่านบางตาสามารถปรับแต่งพื้นที่ที่เก็บสัมภาระได้นะครับนะฮะถ้าเราอยากเพิ่มพื้นที่จัดเก็บสัมภาระเราก็ดึงตัวนี้ออกนะครับแล้วก็เราก็สามารถที่จะปรับเบาะนะครับตามรูปแบบการใช้งานตามสัมภาระที่เรามีได้นะครับนี่ครับเบาะวางได้เกือบ เรียบนะครับเป็นแบบ40 60นะครับนี่นะครับซึ่งเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระให้เราในยามที่เราต้องการพื้นที่ใช้สอยเพิ่มเติมนะครับ ความกว้างขวางของยาริครอสคุณผู้ชมที่โย่งสูง180กว่าสามารถเข้าไปนั่งบริเวณด้านท้ายได้สบายๆนอกจากกว้างแล้วความสูงก็ยังได้ด้วยนะครับชายะนะฮะเพราะว่ารถสไตล์คอร s สโอเวอร์ Cross over, หรือพวก SUV เนี่ยความสูงของห้องโดยสารเนี่ยก็จะสูงมากกว่ารถยนต์นั่งแบบซีดานนะครับนี่คือความอเอเน็กประสงค์ของเขานะครับคุณผู้ชมสามารถใส่จักรยานแบบพับ สามารถใส่ได้2องคันสบายสบายมากครับนอกจากนี้ในรุ่นยาริครอสรุ่น Premium Luxury นั้นมีระบบอำนวยความสะดวกในการเปิดปิดประตูด้านท้ายด้วยระบบไฟฟ้าแล้วก็ยังมีแบบคลิกเซนเซอร์การใช้งานก็ไม่ยุ่งยากแค่เท้าไปเตะบริเวณใต้กันชนประตูก็จะเปิดขึ้นสะดวกสบายครับเครื่องยนต์ของยาริครอสนั้นเป็นเครื่องยนต์1ัน0ซีนะครับคุณผู้ชม ซึ่งให้กำลังสูงสุด91แรงม้าที่5,500รอบต่อนาทีในขณะที่แรงบิดสูงสุด121นิวตันเมตรที่4,100รอบถึง4,800รอบต่อนาทีทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้ากำลังสูงสุด80แรงม้าครับคุณผู้ชมซึ่งมีแรงบิดสูงสุด141นิวตันเมตรกำลังสูงสุดรวมทั้งสองระบบก็เป็น111แรงม้าพ่วงกับแบตเตอรี่แบบลิเธียมไอออน ส่งกำลังผ่านระบบเก e ียร์อัตโนมัติ eCVT เป็นรถกับเคลื่อนล้อหน้าซึ่งเครื่องยนต์ของโตโยต้าก็มีชื่อเสียงในเรื่องความทนทานโตโยต้ารับประกันตัวรถ3ปีหรือ100,000กิโลเมตรแล้วก็รับประกันแบตเตอรี่ไฮบริด10ปีไม่จำกัดระยะทางแล้วก็รับประกันระบบไฮบริด5ปีไม่จำกัดระยะทางด้วย แล้วก็ฟรีค่าแรงเช็คระยะ100,000กิโลเมตรด้วยครับคุณผู้ชมครับนี่คือความคุ้มค่าของ t o y o ต a า a r ริ Cross เข้ามาในห้องโดยสารของ y a r ริ Cross ครับคุณผู้ชมครับซึ่งพบว่ารถรุ่นนี้นั้นมีความกว้างขวางพอสมควรทีเดียวแล้วก็มีออปชันเยอะประกอบไปด้วย จอนี้มีขนาดถึงสิบนิ้วนะครับคุณผู้ชมนขนาดนที่จอด้านหน้านะครับก็จะมีขนาดเจ็ดนิ้วนะครับนอกจากนั้นตรงพรวงมาลัยนี่ก็จะเป็นพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันนะครับมีปุ่มสั่งการควบคุมการทำงานต่างๆอยู่ที่พวงมาลัยนะครับรถรุ่นนี้นะครับนอกจากจะเป็นรถที่ได้รับความนิยมแล้วนะครับ ออปชันต่างๆจริงมาแบบครบเครื่องเลยนะครับสิ่งที่เห็นอยู่ด้านหน้าผมนี้ก็คือ,อปุ่มการใช้งานของแอร์นะครับนะฮะซึ่งมีทั้งระบบออโต้นะครับแล้วก็ระบบธรรมดาปุ่มเปิดปิดแอร์ก็จะอยู่ตรงจุดนี้นะครับนอกจากนั้นทางด้านล่างเนี้ยตรงเนี้ยนะครับซึ่งทันสมัยมากนะครับมีระบบกรองอากาศ pm 2.5 ด้วยนะครับถัดลงมาด้านข้างก็เป็นปุ่มสตาร์ทนะครับคุณผู้ชมครับครับปุ่มสตาร์ทก็อยู่อยู่ตรงนี้นะครับเถิบมาทางด้านนี้รถรุ่นนี้เนี่ยการขับขี่เนี่ยสามารถขับขี่ได้ใน3โหมดการขับขี่ด้วยกันนะครับชายก็คือโหมดอีโคนะครับแล้วก็โหมดนอร์มอลแล้วก็โหมดสปอร์ตนะครับมาทางด้านนี้นะครับก็จะมีเป็นเบรกมือไฟฟ้า นะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นออโต้เบรกโฮนะครับซึ่งเพิ่มความสะดวกให้กับการใช้งานเป็นอย่างดีนะครับนอกจากนี้เบาะผู้ขับสามารถปรับด้วยระบบไฟฟ้าด้วยนะครับความหรูหราของยาริคร์สไม่ได้มีเพียงแค่นี้ครับนอกจากนี้ในยามค่ำคืนก็จะมีไฟแอมเบียนไลท์บริเวณนี้ด้วยนะครับผู้ชมบริเวณแผงข้างประตูซึ่งสามารถสร้างสีสันในการในการขับกลางคืนได้ วยยงาทีีเดตรงคอนโซลหน้าเนี่ยก็จะบุด,ด้วยหนังสังเคราะห์นุ่มนะครับเป็นซอฟทัชความนะพิเศษของรุ่นพรีเมียมลักซัวรี่ก็คือมีหลังคาพ纳รมิกทูบด้วยนะครับคุณผู้ชมสามารถเปิดได้ซึ่งมีพื้นที่กว้างมากเปิดชมวิวด้านนอกได้สบายสวยงามนะครับอันนี้ก็เหมาะที่จะ ชมวิวนะครับเวลาเราขับไปท่องเที่ยวนะครับหรือว่าเอ่อเวลาฝนตกถ้าเราอยากเสฟบรรยากาศฝนตกนะครับให้ชุ่มฉ่าแล้วก็เราก็เปิดตัวนี้ได้แต่ข้างบนนี้ตัวนี้เปิดไม่ได้นะครับนะเป็นหลังคาพาราโิกลูปนะครับตัวนี้เปิดไม่ได้เป็นกระจกเยอะแต่ก็จะมีม่านบังนะครับเปิดปิดได้เท่านั้นเองนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดปิดให้ดูนะครับเห็นไหมฮะซึ่งเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้านะครับ ตรงนี้ยังมีไฟสองสว่างด้วยนะครับนะฮะกระจกะบังแดดนะครับด้านขวาด้านนี้ก็มีไฟเหมือนกันแบบนี้นะครับบริเวณกระจกหน้านี้ก็จะมีกล้องมีกล้องบันทึกภาพขณะเดินทางด้วยนะครับคุณผู้ชมมีทั้งด้านหน้าและก็ด้านหลังด้วยนะครับคุณผู้ชมครับความกว้างขวางของยารีครอสคุณผู้ชมครับไม่ต้องกลัวว่า ระบบปรับอากาศจะเอาไม่อยู่เพราะบริเวณด้านหลังนี้มีระบบปรับอากาศด้านหลังมาให้ด้วยพร้อมกับมีช่องจ่ายไฟอยู่บริเวณด้านล่างด้วยในขณะที่เบาะหลังสามารถนั่งได้3คนสบายๆบ,บ,บริเวณตรงกลางนี้สามารถดึงออกมาเป็นที่เท้าแขนได้พร้อมกับมีที่วางแก้วน้ำสองใบเพิ่มความสะดวกสบายในการเดินทาง นี้เรากำลังาพาคุณผู้ชมมาลองขับนะครับการขับทีเ่เราใช้ในการทดลองขับครั้งนี้เป็นการขับที่ใช้แบบทดลองขับแบบใช้งานจริงนะครับตอนนี้เราก็ใช้ความเร็วอยู่ตามสภาพาจราจรนะครับประมาณ50กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับซึ่งเป็นความเร็วตามสภาพจราจรปกตินะครับ เท่าที่เราทดลองขับมาณตอนนี้นะครับก็นับว่ายาลิสคอร์อ Corn, ตัวเนี้นะครับการขับขี่หรือว่าการตอบสนองของพวงมาลัยเนะี่ยค่อนข้างจะดีเลยทีเดียวนะครับพวงมาลัยค่อนข้างแม่แมนยำนะครับแล้วก็ขนาดของพวงมาลัยเนี่ยพอดีพอด,พอดีกับมือนะครับกระชับมือดีแล้วก็ดูการควบคุมหรือว่าการ สั่งการเนี่ยค่อนข้างจะ,อะสอดคล้องกับความเร็วที่เราใช้นะครับมาดูตรงเครื่องยนต์ครับเครื่องยนต์แล้วก็ประสิทธิภาพของเบรกที่เราลองใช้ดูเนี่ยประสิทธิภาพของของเบรกเนี่ยเบรกค่อนข้างจะนุ่มนวลน,นะครับให้ความมั่นใจนะครับการตอบสนองของเบรกเนี่ยค่อนข้างจะดีเลยทีเดียวให้ความมั่นใจนะครับผมเคย ผมลองเบรกหนักๆดูเนี่ยแล้วก็มาดูกับการควบคุมรถเนี่ยซึ่งการควบคุมรถกับการเบรกเนี่ยค่อนข้างจะดีนะครับทำให้การขับขี่เนี่ยไม,ไม่ไม่ไม่รู้สึกว่าตกใจนะครับแรงสะเทือนที่ขึ้นมาที่พวงมาลัยเนี่ยค่อนข้างจะให้ความมั่นใจในการขับขี่นะครับการขับขี่ทุกระยะความเร็วแล้วก็ ทุกระยะสภาพถนนเนี่ยสังเกตเห็นได้ชัดว่าภายในห้องโดยสารเนี่ยค่อนข้างจะเงียบนะครับการเ,าเก็บเสียงภายในห้องโดยสารเนี่ยค่อนข้างจะดีเลยทีเดียวนะครับครับนอกจากนี้นะครับในเรื่องของความปลอดภัยอื่นๆนะครับก็ยังมีมาให้เราอีกด้วยนะครับโดยเฉพาะนะครับในเรื่องของอสัญญาณเตือนต่างๆนะครับ รถคันะนี้เนี่ยถ้าเราขับเข้าไปใกล้ๆรถคันด้านหน้าเนี่ยก็จะมีสัญญาณเตือนนะครับนะฮะเมื่อกี้มีเสียงติดต๊ดๆอันนี้คือเสียงที่เราผ่านไปรถที่อยู่ด้านข้างสมมุติว่ามีรถที่อยู่ด้านข้างเนี่ยมาใกล้ๆเราเนี่ยก็จะมีสัญญาณเตือนขึ้นที่กระจกนะครับมองข้างนะครับให้เรารู้ว่าตอนนี้มีรถขยับเข้ามาใกล้เรานะให้เราระวังเพื่อจะได้ปลอดภัย อื่นรถคันนี้เนะี่ยมีทุกอย่างนะครับเ,เบรก ABS นะครับเบรก EPD ระบบนะครับควบคุมรถให้อยู่ในเลนนะครับ <c oughs> กม็มีมาให้ด้วยนะครับนะฮะ <ation> นอกจากนั้นสิ่งที่ขาดไม่ได้ในรถยุคนี้ก็คือมเอีเรื่องของความปลอดภัยในการ หยุดรถก็มีนะครับเช่นระบบออโต้เบรกโฮนะครับจอดรถแล้วก็เวลาลถคันหน้าไปรถเราก็เติมคันเร่งแล้วก็ไหลไปอย่างนี้คือซึ่งเป็นระบบความปลอดภัยที่รถเกรดสูงสูง,สงนะครับปัจจุบันเนี้ยมักจะมีอุปกรณ์ความปลอดภัยพวกนี้มาให้ทั้งนั้นเลยนะครับนะครับกล้องอาราวิวมอนิเตอร์ก็จะแสดงภาพให้เห็นรถรอบๆคันว่า รอบรอบรถของเรามีอะไรมาบ้างนะครับนะฮะเห็นมอเตอร์ไซค์ผ่านไปเมื่อสักครู่ก็เห็นคนเดินผ่านนะครับซึ่งตัวนี้ก็เป็นเทคโนโลยีความปลอดภัยที่ให้มากับยาริสครอสนะครับลองสลับมาเป็นผมขับดูบ้างคุณผู้ชมครับการใช้งานของยาริสครอสก็เป็นไปอย่างสะดวกสบายเนื่องจากว่ามีออปชันการใช้งานที่สะดวกสบายมาก มีออปชันการใช้งานต่างๆครบครันบริเวณพวงมาล,ลัยก็มีมัลติฟังก์ชันการใช้งานต่างๆครบยาริครอสนั้นมีให้เลือกถึง3รุ่นก็คือรุ่นสมาร์ทสมาร์ทก็คือรุ่นเริ่มต้นในราคา789,000บาทในขณะที่รุ่นรองลงมาก็เป็นรุ่นพรีเมียมราคา840,000 9,000บาทแล้วก็รุ่นที่เรากำลังขับอยู่นี้ก็เป็นรุ่นท็อปก็คือรุ่นพรีเมียมลักชัวรี่ซึ่งมีราคาถึง899,000บาทสิ่งที่ได้ก็เป็นออปชั่นจะมากกว่ารุ่นอื่นๆการใช้งานอุปกรณ์อำนวยความสะดวกมาครบกับรุ่นนี้นอกจากนี้การใช้งานของเรา ในระหว่างทางที่ขับนั้นเราก็ใช้งานแบบปกติทั่วไปความเร็วที่เราใช้ก็ไล่มาเรื่อยเรืตั้งแต่60กิโลเมตรต่อชั่วโมงมาไปเรื่อยๆ80กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วก็100กิโลเมตรต่อชั่วโมงตามลำดับนะครับคุณผู้ชมสิ่งที่ได้จากยาริสครอสนั่นก็คืออัตราการประหยัดน้ำมันซึ่งในระหว่างทางที่ผมขับนั้นสามารถประหยัดได้ถึง24กิโลเมตรต่อลิตร ในขณะที่ Eco Sticker บอกไว้ก็คือ26.3กิโลเมตรต่อลิตรนะครับก็ถือว่าใกล้เคียงกับการใช้งานจริงครับจากที่เราได้ทดลองขับเจ้ายาริสคอร์ SUV h y b r i ไฮบรคันนี้มาหลายวันนะครับซึ่งเราได้มีข้อสรุปแล้วก็ได้รับประสบการณ์ใหม่ๆจากยาริสคอร์สคันนี้หลายอย่างด้วยกันนะครับชาย นะครับอย่างแรกก็คือการขับขี่เนี่ยการตอบสนองของคันเร่งเนี่ยแล้วก็อัตราเร่งเนี่ยค่อนข้างจะดีนะครับนอกจากนั้นการเก็บเสียงภายในห้องโดยสารเนี่ยก็ดีเลยทีเดียวนะครับยาริครอสคันนี้เป็นรุ่นพรีเมียมลักชัวรี่ครับคุณผู้ชมในราคา899,000บาทครับคุณผู้ชมครับสมน้ำสมเนื้อกับออปชั่นอุปกรณ์สิ่งอำนวยความสะดวกนะครับและอุปกรณ์ด้านความปลอดภัยนะครับที่ให้มา แบบจัดเต็มนะครับตั้งแต่นะครับกล้องบันทึกภาพนะครับกล้อง allview monitor นะครับระบบเตือนด้านข้างแล้วก็ระบบ click s เซอร์อย่างนี้เป็นต้นนะครับแล้วนอกจากนี้นะครับยังมีเครื่องเสียงนะครับซึ่งเราเปิดฟังเนี่ยเสียงจะนุ่มนะครับเสียงก็จะนุ่มขึ้นจากรถในระดับเดียวกันนะครับซึ่งได้อัปเกรดขึ้นมาให้สมกับที่เป็นรถ ลักชัวรี่พรีเมียมของยาริสคอร์สคันนี้ครับคุณผู้ชมสามารถติดตามโย่งชายรายงานยานยนต์ได้ที่สำหรับของผมก็เป็น Auto Preview ครับคุณผู้ชมครับสำหรับของผมนะครับเป็น i n m a r k e t i n g n e w s .com นะครับแล้วก็ทาง YouTube inmarketing นะครับครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนโอกาสหน้าเรามาเจอกันใหม่ครับคุณผู้ชมครับครับสวัสดีครับคุณผู้ชมครับ